บุคคลสี่จำพวกที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น อันนี้เป็นพระสูตรที่4นะจริงๆมันมีอยู่ทั้งหมด5อัน ถ้ารวมกับเมื่อวานด้วยก็เป็น6นะในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้างคือ 1. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น 2. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน 3. บุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น 4. บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และเพื่อประโยชน์ผู้อื่น หลักๆมี4จำพวก จำพวกที่1ก็คือเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่เพื่อประโยชน์ผู้อื่น แบบที่2เพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่เพื่อประโยชน์ตน 3. ไม่เพื่อทั้งประโยชน์ตน และไม่เพื่อประโยชน์ผู้อื่น 4. ทั้งเพื่อประโยชน์ตน และทั้งเพื่อประโยชน์ผู้อื่น รายละเอียดพระศาสดาก็ตรัสอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย มีธรรมชาติแห่งความทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว มีปกติใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว รู้ทั่วถึงอรรถะ รู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่เขาไม่มีวาจาไพเราะ ไม่กล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน ไม่ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยไม่มีโทษ ทำผู้อื่นให้เข้าใจเนื้อความไม่ได้ และไม่สามารถชี้แจงเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ให้เห็นชัด ให้สมาทาน ให้อาถรรพ์ ให้ร่าเริงได้ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนนั้น ก็จะคล้ายกับผู้ที่ พอเพื่อ ช่วยเหลือตนเอง ก็คืออย่างนี้ สังเกตว่า สิ่งที่ต้องมีเหมือนกันก็คือ ทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ต้องทำให้ได้อย่างนี้ และถ้ายิ่งเป็นผู้จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลายนะก็ยิ่งดี นี้คือเหตุปัจจัยที่พอเพื่อ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนหรือพอเพื่อช่วยตัวเอง ส่วนคำพูด ถ้าไม่สามารถพูดให้ผู้อื่นเข้าใจ คำพูดไม่ไพเราะไม่อ่อนหวาน ไม่สามารถ โน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ ก็ให้รู้เถอะว่าเรานั้นยังไม่ สามารถปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นได้ อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะประโยชน์ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ทีนี้เราไปดู ก็บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้ ไม่เป็นผู้จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่มีธรรมชาติแห่งความทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว ไม่ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว ไม่ได้รู้ทั่วถึงอรรถะไม่ได้รู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่เขามีวาจาไพเราะ กล่าวถ้อยคำอ่อนหวาน ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยไม่มีโทษ ทำผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความได้ และสามารถชี้แจงเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ให้เห็นชัดให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงได้ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นอย่างนี้แหละ คนที่ ไม่จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรม ทรงจำธรรมที่ฟังก็ไม่ได้ ไม่ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมด้วย ไม่รู้ทั่วถึงอรรถะไม่รู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่สิ่งที่เขามีก็คือคำพูดไพเราะอ่อนหวาน พูดแล้วผู้อื่นเข้าใจ แล้วก็สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นให้ยอมทำตามปฏิบัติตามได้ ใครมีคุณสมบัติเช่นนี้ก็ให้รู้เถอะว่าเรานี่แหละ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ก็จะเห็นว่าการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นก็จะเน้นไปที่ เรื่องของผู้ที่มีความสามารถในการพูด ให้ผู้อื่นคล้อยตามให้ผู้อื่นเชื่อฟัง แล้วก็เป็นผู้พูดดีพูดไพเราะพูดหวาน ก็ประมาณนี้ ต่อมาข้อถัดไป พระองค์กล่าวว่าภิกษุทั้งหลายก็บุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้ ไม่เป็นผู้จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่มีธรรมชาติแห่งความทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว ไม่ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว ไม่ได้รู้ทั่วถึงอรรถะไม่ได้รู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และเขาไม่มีวาจาไพเราะ ไม่กล่าวถ้อยคำอ่อนหวานไม่ประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยไม่มีโทษ ทำผู้อื่น ให้เข้าใจเนื้อความไม่ได้ และไม่สามารถชี้แจงเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ให้เห็นชัดให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงได้ บุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แหละ บุคคลสุดท้าย พระองค์กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้จับฉวยได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลาย มีธรรมชาติแห่งความทรงจำธรรมที่ได้ฟังแล้ว มีปกติใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และเขามีวาจาไพเราะกล่าวถ้อยคำอ่อนหวานประกอบด้วยวาจาของชาวเมือง อันสละสลวยไม่มีโทษ ทำผู้ฟังให้เข้าใจเนื้อความได้ สามารถชี้แจงเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ให้เห็นชัดให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงได้ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก พวกเรากลับมาพิจารณาตัวเราเองสิ เราเป็นประเภทไหน ประโยชน์ตนเราพอได้หรือยัง ประโยชน์ผู้อื่นเป็นอย่างไร ทีนี้เราไปดูว่าในบรรดาบุคคลทั้งสี่จำพวกเนี่ยพระศาสดาตรัสไว้อย่างไรบ้าง ก็จะเป็นพระสูตรที่5พระองค์กล่าวอย่างนี้ ลักษณะของบุคคลที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและเพื่อประโยชน์ผู้อื่น นะ ซึ่งก็เป็นพระสูตรที่5นะ 4แล้วเราก็มาต่อ5นะพระองค์ก็ตรัสอย่างนี้นะภิกษุทั้งหลายบุคคล4จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก4จำพวกอะไรบ้าง พระองค์ก็ตรัสมาทั้ง4บุคคลก็คือ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน บุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ทีนี้พระองค์ก็ กล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายดุ้นฟืนเผาศพ ที่มีไฟไหม้ปลายสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์ที่จะใช้แม้เป็นไม้ในบ้าน และไม่สำเร็จประโยชน์ที่จะใช้เป็นไม้ในป่าฉันใด บุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นนี้เรากล่าวว่ามีอุปมาฉันนั้น ใครที่ไม่สามารถยังประโยชน์ตนได้และไม่สามารถยังประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ พระองค์กล่าวว่าเปรียบเหมือนดุจฟืนที่เผาศพ ตรงปลายก็มีไฟไหม้ทั้งสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ ถามว่า ฟืนจากการเผาศพมีใครจะเอาไปใช้ประโยชน์บ้าง ปกติก็แทบไม่มีใครเอามาใช้อยู่แล้ว และยิ่ง กำลังลุกติดไฟอยู่ ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระอีกต่างหาก ประโยชน์อันใดก็ไม่เกิดจากดุ้นฟืนนี้เลย อันนี้ก็คือคนที่ ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ต่อมาพระองค์กล่าวอีกว่า ภิกษุทั้งหลายในบรรดาบุคคลสองจำพวกนี้ คือบุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น กับบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนเป็นผู้งดงามกว่าและประณีตกว่า ถ้าเทียบสองอย่างด้วยกัน ก็คือจำพวกที่ไม่ยังประโยชน์ ให้แก่ใครเลย กับอีกจำพวกหนึ่งยังประโยชน์ผู้อื่นอย่างเดียว ถ้าเทียบกันสองฝ่าย พระองค์ก็ กล่าวว่า คนที่ยังประโยชน์ผู้อื่น งดงามแล้วก็ประณีตกว่า ทีนี้พระองค์กล่าวอีกว่า ภิกษุทั้งหลายในบรรดาบุคคลสามจำพวกนี้ คือบุคคลผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และบุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นนี้ เป็นผู้งดงามกว่าและประณีตกว่า เทียบสามบุคคลร่วมกัน กลายเป็นว่าพระศาสดาให้ บุคคลที่ ทำเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ทำเพื่อประโยชน์ผู้อื่นประณีตกว่า บุคคลที่ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นแต่ไม่ทำ เพื่อประโยชน์ตน ดังนั้นพวกเราเอง ในบรรดาบุคคลสามจำพวก ถ้าใครยังเป็นจำพวกที่แบบว่าเอาแต่ประโยชน์ผู้อื่นไม่เอาประโยชน์ตน ต้องกลับมาคิดใหม่ ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองใหม่ เพราะอะไร เพราะกลายเป็นว่าพระศาสดา ให้บุคคลที่ยังประโยชน์ตน หรือทำประโยชน์ของตนให้เกิดขึ้น เป็นผู้ที่งดงามและประณีตกว่า ประณีตกว่าที่บุคคล ยังประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่เอาประโยชน์ตน ทีนี้ถ้าจะให้ดีต้องเป็นแบบนี้ พระองค์กล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายในบรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น จัดว่าเป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สูงสุด และเป็นผู้ดีที่สุด ภิกษุทั้งหลายนมสดได้จากแม่โค นมส้มได้จากนมสด เนยข้นได้จากนมส้ม เนยใสได้จากเนยข้น หัวเนยใสได้จากเนยใส หัวเนยใส ชาวโลกกล่าวว่า เป็นเลิศในบรรดาสิ่งที่ได้จากโคเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น บรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้ บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น จัดว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้สูงสุดและเป็นผู้ดีที่สุด ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก นะถ้าเราอยากได้เป็นบุคคลที่ดีที่สุด นะเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐแล้ว เราต้องทำให้ได้ทั้งประโยชน์ตน ทำให้ได้ทั้งประโยชน์ผู้อื่น และการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นนั้น มีหลากหลายนัยยะ นัยยะ ของเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของ การฟังธรรมการทรงจำการใคร่ครวญการปฏิบัติธรรม และก็เรื่องของการพูดชักชวนผู้อื่น ให้สามารถ ชักชวนผู้อื่นได้เป็นผู้มีวาจาไพเราะ แล้วก็พูดให้คนอื่นเข้าใจได้ อันนั้นนั่นคือนัยยะแรก เราไปดูอีกแง่มุมหนึ่งอีกนัยยะหนึ่ง ว่า ผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนกับผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นมีลักษณะอย่างอื่นอีกไหม นะไปดู ก้อนแรก นะ ลักษณะของผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ธรรม5ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในกรณีนี้ ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แลย่อมชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น อันนี้ก็คือตัวเองมี แต่ ไม่ชักชวนคนอื่น เรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติแล้วก็วิมุตติญาณทัศนะ อันนี้ก็คือปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนแต่ไม่เพื่อประโยชน์ผู้อื่น ทีนี้ไปดูอันถัดไป ลักษณะของผู้ที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ไปดูลักษณะผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ก็เช่นเดียวกันก็ยังเป็น ธรรม5ประการเมื่อสักครู่พระองค์กล่าวอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ธรรม5ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในกรณีนี้ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ตนเอง ไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แต่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล ย่อมชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น แต่ไม่ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน อันนี้คือเอาประโยชน์ผู้อื่นแต่ไม่เอาประโยชน์ตัวเอง ตัวเองไม่ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเลย แต่ก็ไปชักชวนผู้อื่นให้ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสิ่งเหล่านี้ และถ้าเปรียบเทียบบุคคลสองจำพวกนี้ด้วยกัน คนที่ทำเพื่อประโยชน์ตน พระศาสดาก็ตรัสว่างดงามกว่าประณีตกว่า ส่วนหัวข้อถัดไปก็คือลักษณะผู้ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น อันนี้พวกเราก็คงพอ จะ ทราบได้ก็คือ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลแล้วก็ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศีล ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิและไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ตนเองไม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และไม่ชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ส่วนอันสุดท้าย ลักษณะผู้ที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนและปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ก็คือ ตนเองถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย ศีลถึงพร้อมด้วยสมาธิถึงพร้อมด้วยปัญญาถึงพร้อมด้วยวิมุตติและถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะ อันนี้ก็คือ ลักษณะของผู้ที่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ก็จะเห็นว่า แง่มุมหรือนัยยะของพระสูตรนี้ก็จะต่างออกไป ในนี้กล่าวถึงธรรมะ5ประการ ก็คือเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็วิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะ นี้เราก็มาสำรวจตัวเราเองสิว่า เราเป็นผู้ นะ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตัวเองหรือยัง ก็คือทำความถึงพร้อมด้วยศีลทำความถึงพร้อมด้วยสมาธิ ทำความถึงพร้อมด้วยปัญญาทำความถึงพร้อมด้วยวิมุตติ ทำความถึงพร้อมด้วยวิมุตติญาณทัศนะให้เกิดขึ้นได้หรือยัง ถ้ายังก็ต้องเร่งมือ